สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับผม เสาร์มื้อนี้วันที่แปดนะครับวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า <coughs> บรรยากาศมื้อนี้ครึมๆแน่แดดครึมแดดครึมแดดบดแดดบดสลับกันไปนะครับบรรยากาศลมเย็นจ่อยจ่อยนะ <laughs> อุณหภูมิก็ ยี่สิบสี่องศานะครับซ้ำเปิดแอร์นะ ซ้ำเปิดแอร์ อุณหภูมิปกติ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ มากินข้าวเช้ามื้อนี้นะครับ อ่าต้มน่องไก่นะครับ ต้มน่องไก่ ครับ ซื้อมาไว้เกือบอาทิตย์ละ ไว้ให้ ไทเฮียนต้มกิน เพิ่นก็บ่แตะ บ่แตะก็มันสิเขียวถิ่มก็เลยเอามาต้มกินนะครับ ที่จริงมื้อนี้โอ้ยคิดว่า อ่า จะกินหาเมนูกับผักเนาะ ว่าจะเมนูกินกับผัก อยากกินไอ้ แกงหัวปลาค่อใหญ่ หรืออัน เอาหัวปลาค่อใหญ่ที่มันติดไส้ไหมครับ ผมไปไปตลาดมื้อนั้นโอ้โหเหลียวเบิ่ง ป๊าดเป็นตาแซ่บเลยซั่นดอก คิดไว้แต่มื้อพุ่นแล้ว แต่ว่ามันมีอ่าตัวนี้อยู่ ก็เลยเฮ็ดอันนี้กินก่อน แล้วก็มันก็มี อ่า หมูนะครับ หมูก็ยังเหลืออยู่ ก้อนบักใหญ่ เมื่อคืนนี้ซุมนั้นเฮ็ดกินอยู่ซุมมัน ลูกชายกับหมู่นะครับก็มาเฮ็ดกินกุ๊กกุ๊กเก๊กๆอยู่ดึกๆนะครับ อืม น้ำเหลืองอุ้ย ต้มยำสมุนไพรนะครับ ใส่เครื่องหลายๆสมุนไพรหลายๆส้มมะขามโอ้ยห้วย อื้อหือ เปื่อยกำลังพอดี โอ้มีแห้งขนาด <coughs> สดน้ำแกงฮ้อนๆ มินตาก็เพิ่งวางสายกันเมื่อกี้นะครับ วิดีโอคอลคุยกันก็เพิ่งจะวางสาย วางสายแล้วก็มาถ่ายคลิปนี่แหละ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักตัวครับผมเนาะ สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ แดดบดแล้ววะเนาะ เมื่อเช้าไป ไป เลือกตั้งแล้วครับไปลงคะแนน เรียบร้อยนะครับ ไปใช้สิทธิ์ในความเป็น ไทยนะครับ รอบนี้บ่เสียเดียวบ่เสียเดียวไป <laughs> ไปเที่ยนึง เลือกตั้งได้กา ได้กาบัตรถึงสามใบเลยวันนี้ ข้อที่หนึ่ง บัตรสีเขียวกาผู้ลงสมัคร มักผู้ใดมักคนใด หรือว่าบ่ต้องการข้อยบ่เชื่อผู้ใดจักคนดอกว่าซั่น ข้อยบ่เห็นผู้ใดก็สิพอปานเก่า เลือกผู้ใดเข้าไปก็ส่ำเก่านั่นล่ะว่าซั่น ทั้งผู้ที่ลงทุนทุ่มเท ทั้งผู้ที่แจกทั้งผู้ที่บ่แจกทั้งผู้หาเสียงเก่งทั้งผู้บ่เคยหาเสียงเลยก็มีนะครับไม่เคยได้ยินเสียงเลยก็มีนะครับ อ่าที่ดี ถ้าเฮาบ่ บ่รู้จักกับผู้ใดอีหลี หรือว่า ผู้ใดก็สิซ้ำเก่าล่ะช่องไม่ ไม่ลงคะแนนก็มีนะครับ กาในช่องช่องที่บ่เลือกผู้ใดนั่นมี ก็มีกาอยู่ บัตรผู้ลงสมัคร บัตรอ่า สีชมพูป่ะ กา เบอร์เอิ้นเลือกพรรคบัดนี้ ถ้าเป็นบัตรสีชมพูของจะเป็นเลือกพรรค เลือกเอาหัวหน้าพรรค จะเลือกว่า สิเอาผู้ใดมาเป็นนายกคนต่อไปนะครับ เอาเลือกเอาเบอร์พรรค อันเบอร์ที่สามมาเนี่ย อันที่สาม เป็น ลงประชามติ เพิ่นมี ประชาให้คนมาที่มาลงคะแนนเอาไปลงประชามติว่า อ่า ต้องการจะให้เปลี่ยน ระบอบรัฐธรรมอ่า ระบอบอ่ารัฐธรรมนูญหรือบ่ แม่นบ่รัฐธรรมนูญ นะครับเปลี่ยน ก็คือเปลี่ยนกฎหมายร่างกฎหมายใหม่เนี่ยล่ะ เห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบ เห็นชอบให้เปลี่ยนหรือว่าไม่เห็นชอบ ใช้ตัวเดิม ก็มีสามอัน <laughs> ไปวัด ดอกจันกำลังบานนะครับต้นจัน บานเต็มเลย งามกำลังกำลังงามกำลังดก ดอกจันเนี่ยนะครับ แปลกเกินเลย เป็นต้นไม้ที่แปลกผมว่า เหมือนกับว่าเขาจะ เสร็จแล้วนะครับก็ยังเหมือนกับว่าเขาจะเสร็จแล้วหลังจากนี่แหละ ช่วงหน้าแล้งเนี่ย อ่ามันมีตั้งแต่ดอกเนี่ยใบใบใบมันหล่นนะครับใบมันหล่นลงเบิดแล้ว แล้วบานนี้ที่นี่ อ่าหลังจากดอกดอกหล่นแล้ว ดำคือลือนะครับ บ่มีใบ วิ่งแต่กลางกากสาก นึกว่ามันมันโอ้ มันได้เอามาเฮ็ดฟืนแล้วที่ต้นจานต้นนี้บ่แม่นเลยครับผม ฮอดยามมาก็เขียวขึ้นคือเก่าโอ้แปลก เป็นการใช้ชีวิตของแต่ละพืชพันธุ์แต่ละต้นไม้เนาะ คือจั่ง อ่า ต้นไม้เมืองนอกที่ว่าฤดูใบไม้ร่วงบ่ ก็ร่วงเหลือตั้งแต่กลางแกกแสก <laughs> ฮอดยามใบไม้ป่งมันก็ป่งขึ้นมางามคือเก่า อืม ต่อไปนี้สิบ่ได้เป็นคนเฮ็ดกับข้าวซะบ่ <laughs> เอาให้มินตราไข่ขึ้นคือองค์นี่ มินตราให้เฮ็ดตั้งแต่เมนูซุปผักกับ อั่น เมนู อั่น แกง แกงผัก อืม ส้มฮ่วยฮ่วย หอม หอมสมุนไพร สมุนไพรจากสวนเนี่ยมีข่านะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พวกหอมสดหอมหยังจั่งซี้นะครับ เป็น อ่า รากผักชีจั่งซี้ก็คือ ดึงออกมาจากต้นสดสดเลย เอามาใส่นะครับ กินข้าวเจ้า กินเทื่อละ ตักมาเทื่อละจานเนี่ย แล้วก็บ่ตักเติม อยู่ได้เลยนะครับ มัน มัน มันอยู่ แต่ว่าคันเปลี่ยนจากข้าวเหนียวมากินข้าวเจ้าใหม่ใหม่ ผู้ใดเป็นคือผมบ่ กินตักส่ำนี้มันจะบ่อิ่มเดะ มันบ่อิ่ม รู้สึกว่ามัน มันบ่อิ่มบ่อยู่ท้อง แต่ว่ามากินข้าวเจ้ากินไปกินมากินไปกินมากินมาเรื่อยเรื่อยซุมื้อ มันก็อยู่ตัวนะครับ ก็คือร่างกายของเรามันปรับ มันสมดุลร่างกายของเจ้าของแบบว่า เออ แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วจั่งซี้เนาะ วันที่สิบสี่กุมภาเพิ่นสิมา คาดว่าจะเป็นสิบสี่กุมภา สิบสี่กุมภาก็สิได้ อ่า ผู้ที่มักกันรักกันก็มอบดอกกุหลาบเนาะ กุหลาบให้กัน อ่า ผู้มีหลายก็ซื้อให้หลาย ผู้บ่มีหลายก็ซื้อให้ดอกเดียวก็เป็นสัญลักษณ์ พอ พอได้เชิงสัญลักษณ์นะครับ สิเว้าหยอกเพิ่นอยู่ วันเวลา อ่า วันเวลา เอ่อ โอ้ยเนาะ วันเวลา วันวาเลนไทน์ <laughs> วาเลนไทน์นี่เจ้ามาฮอดเมืองไทยนี่เจ้าสิเอาจักดอก <laughs> <laughs> เราสิเราสิคิดว่าจั่งใด <laughs> ก็สองแง่สองงามแล้วเนาะสิเอาจักดอกว่าซั่นสูงสุดก็บ่ได้เกินสองดอกครับ อีหลีสูงสุดบ่ได้เกินสองอย่างสิอ่าตื่มก็เช้าอันหนึ่งเป็นสาม <laughs> ก็เท่านั้นล่ะครับสูงสุดแล้วของผมสูงสุดนะครับ ผมก็เคยได้สี่นะครับ เคยได้เคยได้สี่นะสี่ดอกนะครับ ดอกไม้นะ <laughs> เอาเอาไว้ส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ